ธันวาคม 68 นะคะ ดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการค้าขาย เรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะ เราขอเริ่มต้นที่เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการค้าขายชาวราศีเมถุนในเดือนธันวาคมนะคะ ระวังชาวราศีเมถุนนะคะ ระวังความขัดแย้งปัญหาอุปสรรคนะคะต่างๆนะคะ กับบริวารเจ้านายหัวหน้านะคะ เพื่อนร่วมงาน คืออย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สร้างปัญหาสร้างความขัดแย้งสร้างความวุ่นวาย หรืออย่าเอาตัวเองเป็นประจุในการสร้างความขัดแย้งนะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงเลี่ยงไม่ได้จริงก็พยายามพูดให้น้อยที่สุดออกความเห็นให้น้อยที่สุด แล้วก็พยายามออกความเห็นให้เป็นกลางนะคะ มันจะได้ไม่กระทบตัวคุณนะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะ ในเรื่องงานที่ทำอยู่ธุรกิจโปรเจกต์ที่ทำอยู่ มันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าในอนาคต บางท่านมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางท่านมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องธุรกิจในเรื่องการค้าขาย สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นแหล่งรายได้สำคัญให้กับชาวราศีเมถุนในเร็ววันนะคะ มีให้เก็บกินเก็บเกี่ยวเก็บใช้จากธุรกิจจากงานที่ทำอยู่นะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะ ภาระหน้าที่หนักหน่วงรอท่านอยู่ในช่วงเดือนธันวานะคะ ต้องรับภาระแบกหนัก โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่ธุรกิจเล็กกลางใหญ่หรือทำงานนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆ เจ้านายเขาอาจจะ มองเห็นความรู้ความสามารถโยนโปรเจกต์โยนงานต่างๆให้คุณ แล้วเขาจะพิจารณาถึงขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนให้คุณอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวราศี พฤกเมถุนนะคะ หนักเท่าไหร่ยิ่งรายได้ยิ่งเข้ามาเยอะมากเท่านั้นนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ภาระหน้าที่ทำงานใครที่ทำเยอะๆรายได้ยิ่งเข้ามาหลายทิศหลายทางมาก ต่อไปขอสถานการณ์การเงินนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ถือว่าค่อนข้างสุขสบายในเรื่องการเงิน ท่านแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงิน ท่านสุขสบายเรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์อู้ฟู่รวยนะคะ มั่นคงมั่งคั่งมาก ชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ถ้าใครเจอวิกฤตทางการเงิน ทุกอย่างจะพลิกผันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีจะมี บางสิ่งบางอย่างเหมือนมีคนคอยช่วยเหลือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือในเรื่องการเงินมันจะพลิกผันสู่จุดรุ่งเรืองมั่นคงทางการเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เผลอๆมีโชคลาภทางการเงินด้วยนะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะคะ สถานการณ์การเงินท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดก ได้รับโบนัสได้รับค่าคอมพิเศษได้รับรายได้พิเศษต่างๆเข้ามาหลักๆน่าจะเกี่ยวกับมรดกตกทอดนะบางท่านปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องให้มรดกให้ทรัพย์สินให้สิ่งของมีค่าจะนำพาไปซึ่งความเขาเรียกว่าร่ำรวยในอนาคตสร้างความร่ำรวยในอนาคตให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ